สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองของใครคะ ผู้ปกครองของ พี่ธันวาใช่ไหมลูกหรอพี่ธันวาอยู่บ้านดื้อไหม จริงเหรอไม่ดื้อเลย หรอพี่ธันวาน่ารักมากเลยใช่ไหมพี่ธันพี่ธันวาเกหนูไหมคะ จริงเหรอ แย่งขนมหนูเปล่า นิดหน่อย จริงอ่ะเฮ้ยโกหกเปล่าเนี่ยไม่พูดเลยนี่ธันวา ธันวาเดินมาหาครูหน่อย <laughs> นี่เธออยู่บ้านเธอน่ารักขนาดนั้นเลยเหรอ เคยเคยแกล้งน้องเปล่า เออ <laughs> แย่งขนมน้องไหม แย่งทำไมน้องบอกว่าเธอไม่เกเรเลยอะโอ้โห น้องไม่ค่อยจะแบบ ไม่ค่อยจะรักพี่เลยนะ รักพี่เปล่า พี่ดื้อไหม เอาเอาให้แน่ดื้อหรือไม่ดื้อ <laughs> ธันวาดื้อเปล่า <laughs> โอเคบ๊ายบาย <laughs> อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะพี่ธันวายังเขียนเพลงอยู่ <laughs>